สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อน้าแป๊ะอีซูซุนะครับ วันนี้พามาอยู่ที่ฟาร์ม มิวเอ็กโดยน้าแป๊ะนะครับ ที่อีซูซุเมโทรหัวลำโพงนะครับ พอดีวันนี้จัดงานด้วยงานอะไรนะลูก Big Deal
บิ๊กดีโย
Big Deal นะฮะจัดเอ่อจัดจัดที่โชว์รูมนะฮะจัดที่ฟาร์มนะครับ เอ่อโปร ทุกโปรนะฮะมีโปรที่ดีๆทุกโปรเลยเอ่อมีส่วนลดของแถมนะฮะจัดเต็มนะครับ มีอะไรก็ inbox หาน้าแป๊ะได้นะฮะเอ่อ All New มิว X สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะที่ฟาร์มน้าแป๊ะ เอ่อน่ารักทุกทุกคันนะฮะ เอาไปเลี้ยงที่บ้านได้นะครับ เอาไปเลี้ยงที่บ้านได้นะครับ มีหลาย มีหลายคันเลยนะฮะ วันนี้จอดอยู่ที่กำลังจะส่งมอบความความสุขให้กับ พี่อุ้ยนะฮะคันที่ แปดสิบเจ็ด พอดีทีมงานกำลังอธิบายเรื่องรถอยู่นะฮะ คันที่ แปดสิบเจ็ด นะฮะจากฟาร์ม มิวเอ็กซ์นะแป๊ะอันนี้เป็นเครื่อง สามพันเอ่อ Ultimate สามจุดศูนย์ สีเอ่อเงิน iceberg ถ้าเราภาษาเรียกง่ายๆนะฮะสีเทา นะสีนี้สวยนะครับ แล้วก็ถัดไปนี่รอส่งมอบหมดนะฮะสีดำสีขาวมุกแล้วก็เอ่ออันนี้ Ultimate นะฮะแล้วคันแรกเลยสีบรอนซ์เงินเป็นรุ่น Elegant ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
Elegant บนฮอยก็มีนะครับ
Luxury เปล่าเออ Luxury Luxury
เอ่อ อ่าคนนี้โทษนะฮะ Luxury ฮะ Luxury และอันนี้เป็น Ultimate สองคันนะฮะอยู่บนฮอยจอดอยู่คันนี้จะไปส่งมอบความสุขนะฮะที่
ที่ลพบุรี
ที่ลพบุรีนะฮะคันนี้ที่จังหวัดลพบุรี นะครับเอ่อ เอฟ ซี นะฮะจาก วี เอ็กซ์ Family Club Thailand ของเรานะครับ แล้วคันบนฮอยนั่นก็ น่าจะพี่พี่หนึ่งอยู่ศรีราชนะครับ
ใช่
นะฮะ มิวเอ็กซ์พร้อมหลายๆคันนะฮะ พาพาไปเลี้ยงที่บ้านได้นะครับยังไงติดต่อ inbox นะแป๊ะได้ตลอดนะหรือโทรศัพท์หาน้าแป๊ะได้ตลอดนะฮะที่ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สามนะฮะ พอดีวันนี้จัดงานด้วยที่โชว์รูมนะฮะเลี้ยงขอบคุณ คุณลูกค้าที่ให้น้าแป๊ะได้ดูแลนะฮะ
ใช่ลูกค้าที่ออกรถไปแล้วเนาะ
ที่ออกรถกับน้าแป๊ะไปแล้วนะฮะวันนี้มบเรียนเชิญไปหลายท่านเหมือนกันกำลังมาอยู่มาทานมื้อเที่ยงกับน้าแป๊ะนะครับวันนี้เราเลี้ยงอะไรนะลูก
สเต็กน่าจะสเต็กใช่ค่ะ
สเต็กนะฮะสเต็ก สวัสดีพี่สมพงษ์พี่เบียร์ลีโอพี่ธนกรนะครับพี่พี่เบียร์ลีโอพี่อ๋อพี่อาร์ตนะสวัสดีพี่อาร์ตมาแล้วนะครับ สระบุรีนะฮะ พี่ประจวบนะฮะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้กำลังอธิบายอยู่นะ
อธิบายตัวรถด้านในอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงก็จะเสร็จละ
อ๋อได้ครับ พาไปชมรถรอบรอบคันก่อนอ่าไป
แล้วระหว่างนี้ชมรถกันดีกว่า
พาไปชมรถเอ่ออันนี้
สวัสดีครับ
ทีมงานนะฮะน้องเฟิร์นนะครับ
เฟิร์นเอง กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาเคียงคู่กับพี่แป๊ะอ่าแล้วทีมงานทุกคนเลย
อันนี้หน้าตาสดชื่นขึ้นนะ
สดชื่นขึ้นได้นอนมากขึ้นต้องบอกก่อนเป็นพ่อลูกอ่อนช่วงแรกๆไม่ได้นอนเลย
<laughs> เลี้ยงลูก
จนจนจนแบบโอ้ป่วยเลย <laughs> เจ็บคอ
<laughs> ได้พาไปชมรถก่อน
ชมชมรถกันครับเรามารู้จักรถคันนี้กันดีกว่านะครับ
ใช่เอา
ทุกคนอาจจะเห็นหน้าตากันบ่อยๆ
ประตูไฟฟ้ากำลังทำงานพอดีครับ โอ้เดี๋ยวนะครับ
ทุกคนอาจจะเห็นหน้าตากันบ่อยเนาะเห็นแค่ล้อรู้เลยเป็นตัวไหน
ขออนุญาตนะครับ
นะครับเห็นแค่ล้อเรารู้เลยครับว่าเป็นตัว Ultimate แน่นอนนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นตัว Ultimate แต่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับใครนะที่รักการขับรถในเมืองนะครับไม่ได้ขับรถแบบโอ้เฉียวชิวมากแนะนำเลยตัว หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันมากๆสำหรับรถของ
อืม
อีซูซุ ของเรานะครับ ใช้ลูกค้าใช้แล้วบอกว่าอุ้ยทำไมมันถูกจังหลายคนที่บอกแบบนี้มาเลยนะพี่แปรนะ
อืม หนึ่งจุดเก้า
อ่ะ ใช่ครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า แล้วเครื่อง สามพันล่ะประหยัดไหมประหยัดในระดับหนึ่งต้องบอกแบบนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะเชิญครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate ฟิล์มคันนี้ติด แปดสิบ รอบคันบานหน้าหกสิบ
อ๋อคันนี้หนึ่งจุดเก้านะ
ใช่หนึ่งจุดเก้า
อ๋อโทษทีฮะโทษทีหนึ่งจุดเก้านะครับ
ครับ
ถ่ายเยอะจนลืมแล้ว
มัน
ถ่ายเยอะจนลืม
มีหลายคันมีหลายคันครับหลายหลายคันมากพร้อมส่งหมดครับ
ใช่สำหรับ ต้องต้องบอกพี่แป๊ะอย่างนี้ดีกว่าว่าดูยากนะว่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า หรือ สามจุดศูนย์
ดูภายนอกเหมือนกันหมดเลย
ดูไม่ออกเหมือนกันหมดเลย
ล้อแม็กก็ขอบยี่สิบเหมือนกัน
ยกเว้นตัวสี่คูณสี่ ใช่ยกเว้นตัว สี่คูณสี่ จะมีสัญลักษณ์บอกข้างหลัง
อ่า
อ่าเราถึงจะรู้ว่าได้เป็น สี่คูณสี่ สามพัน
จะเขียนว่า สี่ ดับเบิลยู ดี
ใช่ นะครับ สำหรับรถคันนี้นะจะดูมืดเป็นพิเศษเพราะติด แปดสิบ รอบคันบานหน้า หกสิบ นะครับ
สวัสดีพี่ธวัชชัยฮะ
พี่แป๊ะระวังรถครับ
คุณเกศสวัสดีครับสวัสดีพี่ยุทธพงศ์ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
รถคันนี้นะครับเป็นสีเงินไอเอ่อสีเงินไอเบิร์กนะ
ทุกท่านถ้าว่างเรียนเชิญนะครับ ที่ฟาร์มนะครับ
สีนี้ขายดีมากแล้วลูกค้าบอกว่าเฮ้ยมีรถสีนี้นี้ไหมที่โชว์รูมบอกเลยครับไม่มีแต่สั่งเร็วแน่นอนสั่งเข้ามาครับต้องจองเข้ามา
คือถ้ากับฟาร์มทำแปะแล้ว รอนิดหน่อยครับไม่นานครับ
ไม่นานแน่นอนไม่ผิดหวังด้วย
รอนิดหน่อยบางรุ่นบางสีมีเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่นานครับ
ลูกค้าลูกค้าหลายหลายท่านมาเช็คกับพี่แปลว่ามีรถไหมเราบอกว่าเอ้ยยังไม่มีแต่เราหาได้เร็วแน่นอน
พร้อมส่งมอบพร้อมให้บริการ ใช่เราหาได้ครับมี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 พร้อมแล้วก็รอไม่นาน
ครับ ใช่รอไม่นานแน่นอนครับ
ขอให้ทักมาฮะรุ่นไหนสีอะไรจัดโปรพิเศษให้ครับ
ถ้าลูกค้าอยากทราบอะไรนะครับสำหรับตัวรถคันนี้เนาะสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ
ใช่ อันนี้ก็ Ultimate เหมือนกัน
ตัวนี้ก็ Ultimate เหมือนกันรอส่งมอบ
เราส่งมอบอันนี้สีดำ
นะครับเป็นสีดำ
พาชมพาชมเลยครับ
อันนี้ก็ Ultimate
Ultimate เหมือนกัน
สีขาวมุกครับ
อันนี้ อันนี้พร้อมส่งไหม
พร้อมส่งครับพร้อมส่งมอบใช่
พร้อมส่งเหมือนกันนะครับ ฮะ
ระวังรถระวังรถครับระวังรถอ่า
คันนี้โฟร์วิวเปล่า คันนี้โฟร์
คันนี้โฟร์วิวนะน่าจะโฟร์วิวนะ
อ๋อคันนี้ โฟร์ wheel ครับ
สังเกตง่ายๆเลยครับใช่ไหมพี่แป๊ะ
สี่ ดับเบิลยูดี
สี่ดับเบิลยู
ครับ
ดี
ตัวนี้ฮอตฮิตเลยฮะ พี่สัญญานี่ลูกค้าเพื่อนสมาชิกจาก บี เอฟ Family Club นะฮะยังไม่ได้เจอตัวจริงเลยนะฮะเดี๋ยวเจอวันส่งมอบ
อืมวันพรุ่งนี้ป่ะพี่
พี่สัญญาเขาก็เชื่อถือนะแป๊ะก็เลย inbox มา
อ๋อ คนละคันคนละคันพรุ่งนี้อีกคันหนึ่ง
ใช่ พรุ่งนี้ไปลพบุรีเป็น
พรุ่งนี้ไปลพบุรีวันนี้วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะฮะใครที่เจอพี่แป๊ะที่ลพบุรีทักได้นะครับ
เป็น Ultimate หนึ่งจุดเก้าสีขาวมุก
อ่า
เป็นขายอาหารนะฮะว่าจะไปชิมอาหารเขาด้วย
โอ้พรุ่งนี้เฟิร์นไม่ได้ไปนะขอโทษด้วย
พี่ท็อปฮะอันนั้นส่งพี่ท็อปครับพี่ท็อป ขายผัดไทยเจ้าอร่อยนะที่ลพบุรีนะฮะ
วันพรุ่งนี้เจอใครบ้างมีเจอพี่แป๊ะใช่ไหม
ใช่พี่แป๊ะ
เจอน้องแคทแล้วก็เจอพี่ทรายอืมยังไงทักทายทั้งสามท่านได้นะครับกับทีมงานของพี่แป๊ะครับ
น้องแคท พี่จะพี่ทรายครับ ได้ครับ เดี๋ยวนี้ติดตามไลฟ์สดด้วยนะครับ
ไปดูรถลอตเตอรี่
อันนี้โฟร์วิวนะฮะ ก็
เครื่องก็จะใหญ่
รอไม่นานนะของน้าแป๊ะรอไม่นาน นี่เครื่อง สามพัน นะฮะเครื่อง สามพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เอ่อจัดเต็มอันนี้รถเรียบร้อยนะเดี๋ยวรอพร้อมส่งมอบเหมือนกัน
พี่แป๊ะเราโปรโมทคันนี้หน่อยดีกว่าด้านขวามือของเรา
อ่ารุ่น
ตัวนี้นะครับเป็นตัว Luxury อ่ารุ่นหายากเลย
อ๋อ Luxury หายากโทษครับ
หายากเลยถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้นะครับ Luxury คันนี้ยังมีอยู่ในสต็อกด้วยเนาะพี่แป๊ะเนาะ
มีครับ
ยังมีอยู่ด้วยอยากได้ได้รถเลยแน่นอนอยากรู้ว่าเป็นสีอะไรตัวไหนทักเข้ามา
ครับ อันนี้ อันนี้สีเงิน
อันนี้สีบอลเงินใช่ครับ
บอลเงินเงินโบฮีเมียนนะฮะสีบอลเงิน
เงินโบฮีเมียน
อันนี้จากฟาร์มนะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
โปรโมทคันนี้นะครับ
สวัสดีพี่เอนะครับรอพี่เออยู่นะครับพี่เอ
สำหรับคันนี้นะ จะมีรูปโฉมคล้ายๆกับตัว
เรียนเชิญนะครับมาทานอาหารกลางวันด้วยกันนะครับวันนี้นะแปรเลี้ยงขอบคุณเพื่อนสมาชิกคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะ
Elegant เลย
พี่เสือสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้าแป๊ะด้วยนะครับ อ๋อนี่ เอส ซี มาอันนี้น้องทีมงานมาอีกคนแล้วพวกนี้คนนี้ไปลพบุรีด้วยกันนะครับ
<laughs> หลบหลบเลย
หลบเลยคนนี้สมบูรณ์สุดขีด <laughs> ที่จอดรถยังว่างอยู่นะครับอันนี้บริเวณฟาร์มหน้าฟาร์มนะฮะ
ต้องบอกว่าในฟาร์มของพี่แป๊ะด้านซ้ายมือยังมีรถมิวเอ็กซ์มิวเอ็กซ์อีกหลายคันเลยนะ
ใช่ครับอันนี้เนี่ยที่ที่น้าแป๊ะบอกรอส่งมอบไปลพบุรีบนบนห้อยก็มีนะครับขึ้นโชว์ ให้ให้ เห็นได้เลยนะครับ เดี๋ยวโชว์ป้ายหน่อยครับ น้องแคทโชว์ป้ายหน่อยน้องแคท โชว์ป้ายฟาร์มหน่อย
ต้องไหนค่ะลงรอบ
เชิญครับ
ทางไหนวะ
เชิญครับ พอดีวันนี้วันเสาร์นะฮะลูกค้าเข้าศูนย์เยอะเหมือนกัน เยอะทุกวันนะแต่วันนี้เยอะผิดปกติ ฮะอันนี้ ดีครับเราดูแลฮะอันนี้เป็น หน้าฟาร์มนะครับป้ายฟาร์มมีอะไรทักหาน้าแป๊ะได้ตลอดวันนี้วันงานนะฮะ ครับ เดี๋ยวน้องบอลอธิบายแป๊บ
เราไปดูภายในงานกันก่อน
ไปไปดูภายในงานกัน
เดี๋ยวเราค่อยมาสัมภาษณ์ลูกค้า
เออเฮ้ยไม่อ่ะอ๋อ ไปพาไปชมสีแดงโฟร์วิวหน่อย สวัสดีครับพี่เอสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ณรงค์นะฮะ พี่สมชัย อันนี้ฝากชมคันนี้หน่อยครับค่อยๆเนาะ
เนี่ยลูกค้าบอกถ้ามีสีแดงขายให้ดูรอบคันด้วยครับ
ได้ครับ อันนี้แดงโฟร์วิวรอไม่นานนะครับของน้าแป๊ะแดงโฟร์วิวนะครับ รอไม่นานนะครับจากฟาร์มนะฮะนำไปเลี้ยงที่บ้านได้นะครับ inbox หาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับ พร้อมมอบการดูแลที่ดีให้เลยนะครับ
นี่นะคะโฟร์วิวสีแดง
อันนี้โฟร์วิวนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ โฟร์วิวเครื่อง สามพัน ดูภายในได้ครับ นั่งสบายฮะ โอ อาร์ คุ้มค่ากับราคาครับบอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่าครับ นี่ฮะโฟร์วิวอันนี้ปุ่ม ปรับได้นะฮะเป็นสองล้อก็ได้สี่ล้อก็ได้นะฮะอันนี้ปุ่ม ทันสมัยนะฮะเบรกมือไฟฟ้านะครับ หัวเกียร์เกียร์ตรงนี้ สวยมากสวยงามมากครับ
ใช่
ประโยชน์ใช้สอยใช้งานได้สะดวกสบาย นะครับ ฟังก์ชันนี่เยอะเลยครับ
ลูกค้าว่าสีแดงสวยมาก
สีแดงสวยมากโอ้ขอบคุณครับพี่หนุ่ย พร้อมมอบความสุขให้นะครับ inbox หาน้าแป๊ะได้แล้วก็ทีมงานนะครับ รักพี่อาร์ต สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีพี่อาร์ต
สวัสดีครับน้าแป๊ะสวัสดีครับ อาจจะแปนสวัสดีครับสวยๆแล้ว สวัสดีครับสวยๆแล้ว
<laughs> วันนี้มากับน้องเจแปนกับคุณแม่
ครับ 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 ก็
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
ครับ ดีครับวันนี้ยินดีด้วยที่ก็ได้มาร่วมงานนะครับ Big Deal นะครับของทางอีซูซุเมโทรนะครับ
ครับ <laughs>
วันนี้พาครอบครัวมาครับมาร่วมงานครับ ร่วมกิจกรรมกับน้าแป๊ะนะครับก็สมาชิกท่านใดที่ อยู่ใกล้ๆแถวย่านหัวลำโพงนี้ก็ มามาเที่ยวได้นะครับก็น้าแป๊ะเห็นว่ามีของรางวัลแจก
ครับ
กับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้ลงทะเบียนนะครับก็
ลงทะเบียนลุ้นหน้างานลงทะเบียนลุ้นมีเครื่องฟอกอากาศสองเครื่องนะฮะ
อ๋อเครื่องฟอกอากาศครับ
แล้วก็หูฟัง เจ บี แอล สองรางวัล
อ๋อครับผมครับไม่ต้องจองรถก็มาได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
มาลงทะเบียนหน้างานกับน้าแป๊ะนะครับ แล้วมาทานอาหารกับน้าแป๊ะได้
ครับเวลาเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
เอ่อหมายความว่างานก็สิบโมงถึงบ่ายสองนะครับ
ครับอ๋
เออ แนะนำตัวแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
พี่อาร์ตนะแอดมิน
จากเอ่อมิวเอ็กซ์
เอ่อจากมิว เอ็กซ์ Family Club
Family Club นะครับ
Thailand นะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ยังไงดีใจนะที่มาวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีที่มาได้ได้ร่วมครับ
ครับ พี่อาร์ตมาจากบางใหญ่ใช่ไหม
บางใหญ่ครับ มาจากบางใหญ่
จังหวัดนนท์
ใช่ครับ วันนี้เสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุด
อ๋อ
ก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับน้าแป๊ะ
วันนี้พาครอบครัวมาด้วย
ฮะ <laughs> ใครมาก็น้าแป๊ะจะมีหมี หมีนี่ได้แน่ๆครับ แปนชอบไหมลูกชอบไหม เอาอ่ะ
จะ Ultimate ครับ
อ่าของอัลติเมทเขาก็ร่วมสนับสนุนกัน
พอดีกำลังรอเพื่อนสมาชิกมาอยู่
อ๋อครับ ก็ตอนนี้ใกล้เริ่มงานแล้วก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ใช่
ก็ยังมากันทันนะครับถ้าใครอยู่ใกล้ๆครับ
ครับ เราก็เริ่มงานไปก่อน พี่มีพี่อาร์ตมีอะไรฝากไหมครับ
ก็ ถ้าตอนนี้นะครับทางศูนย์อีซูซุของทางเมโทรนะครับ ก็มีแคมเปญดีๆนะครับ ในช่วงปีใหม่นี้ก็ถ้าท่านใดสนใจ จะออกรถอีซูซุไม่ว่าจะเป็น มิว เอ็กซ์ หรือเป็นเอ่อ All New D-Max นะครับ ก็ ติดต่อมาทางน้าแป๊ะได้เลยนะครับ ก็ ผ่านทางได้ทั้งหลายช่องทางทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook นะครับ inbox ทักทายได้นะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ
ก็ได้โปรโมชั่นพิเศษยิ่งถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากทางคลับนะครับ ก็น้าแป๊ะมี แคมเปญพิเศษให้แน่นอนครับ รับรองว่าไม่ไม่ผิดหวังครับ ถ้าเลือก ซื้อกับน้าแป๊ะนะครับ
ครับ
ครับผม
นำไปเลี้ยงที่บ้านนะฮะจากฟาร์มน้าแป๊ะ <laughs> ฟาร์มเอกครับโดยน้าแป๊ะนะครับ
ครับ ดูแลกันอย่างดีนะครับ ทั้ง บริการก่อนและหลังการขายนะครับก็
เราจะได้เป็นสมาชิกเข้าไปในคลับได้
อ่าใช่ครับ
<laughs>
ก็ถ้า ซื้อรถกับน้าแป๊ะแล้วถ้าเกิดอยากจะเป็นสมาชิกร่วมในคลับ ก็ก็ยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับ สำหรับสมาชิกใหม่ ๆ นะครับ ถ้าเข้ามาศึกษา ข้อมูลหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ทางคลับก็มีแต่จะช่วยเหลือนะครับ ถ้า ท่านใดรับรถไปแล้วเกิดมีปัญหาจริง ๆ นะครับ ก็ทางแอดมิน ก็จะช่วยประสานงานให้ในทุกเคสนะครับ เรา ก็ พยายามช่วยกันครับ อยู่กันเป็น Family นะครับ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะ
ครับผมช่วยกันครับ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวแป๊บนึงฮะไปสัมภาษณ์
อ่าได้ครับครับครับยินดีครับ
เอ่อพี่อุ้ยหน่อย
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับครับแล้วพบกันครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่อาร์ตมากครับ อ๋อลืมลืมลืม อืม เชิญครับ เสร็จแล้วเหรอ <laughs>
ยังไลฟ์ไม่เสร็จอีกเหรอ
ยัง โอ้เธอ
รอลายเซ็นผู้จัดการอยู่เนี่ย
เตรียม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม อันนี้กำลังอธิบายอยู่นะครับ ในฟังก์ชันต่างๆของรถนะครับ
ได้แล้วครับ
อันนี้น้องบอลนะทีมงานนะ เมื่อย
เราต้องใส่เกียร์เอง เราใส่เกียร์เอง ใช่ครับแล้วก็ รถถ้ามันเร็วเกินแล้วก็
เอ่อโพสต์บรรยากาศก็ได้ครับโพสต์บรรยากาศอันนี้บริเวณฟาร์ม ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีอาจารย์ธีรยุทธ์ด้วยนะครับพี่ไพฑูรย์นะฮะ พี่สุรกิจพี่ณรงค์นะฮะคุณน้ำตาลสวัสดีครับจากระยองนะครับครับบริการดีมากครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้น้าแป๊ะเลยนะครับขอบคุณมากครับ พี่ทศพลสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ยินดีและดีใจที่ได้พบกันอีกนะครับ ฝากติดตามน้าแป๊ะด้วยนะฮะวันนี้กำลังส่งมอบรถคันที่แปดสิบเจ็ดนะครับจากฟาร์ม อันนี้เป็น Ultimate หนึ่งจุดเก้า ใช่ไหมลูกสีเงินไอซ์เบิร์ก สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวสักครู่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
น้องครับจะมีอะไรมาคุยกับพี่แปงไหม
อันนี้รถพร้อมแล้วครับรอสักครู่นะครับ อันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะ Ultimate นะครับ by Ultimate รับประกันสิบปีนะนาโนเซรามิก ทุกคันออกจากฟาร์มน้าแป๊ะนะฮะติด Ultimate ฟิล์มหมดนะฮะ รับประกันสิบปีนะครับ คือ Ultimate ก็คืออยู่ข้างในอย่างที่น้าแป๊ะถ่ายคลิปไปนะฮะอยู่ข้างในมองออกมาจะสว่างนะฮะแล้วก็สบายตาถ้ามองข้างนอกมองเข้ามาจะมืดจะเข้ม แล้วก็กันแสงได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ไปทำคลิปกับคุณต๊อกนะฮะต๊อกสุปกรณ์ ลูกค้าก็เอ่อเพื่อนสมาชิกก็ชอบนะครับ เพราะใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆ และสบายตานะครับ แล้วก็ไม่ร้อน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวยังทำ
มา
คุยกับเฟิร์นหน่อยครับน้องเฟิร์นครับ
มาแล้วมาแล้วครับเฟิร์นมาแล้ว
พี่อนุรักษ์สวัสดีครับพี่อนุรักษ์สวัสดีครับ พี่อนุรักษ์ก็รอ ส่งมอบวันที่ยี่สิบห้า
ใช่ครับใช่
ที่ที่ฟาร์มนะครับ
ใช่ครับ สำหรับสำหรับท่านหลายๆท่านนะครับที่กำลังชมอยู่เนาะถ้ามีข้อมูลอะไรที่จะสอบถามไม่ต้องเกี่ยวกับตัว มิวเอ็กซ์ ก็ได้นะครับกระบะก็ได้เนาะรถกระบะของเราก็ได้ครับ สอบถามเข้ามากันได้ เพราะเรามีข้อมูลที่พร้อมที่จะตอบคำถามกับลูกค้า
ที่ inbox หาน้าแป๊ะหรือที่เพจอีซูเมโทรหัวลำโพง
ครับ
ออนไลน์
ครับ
นะครับมีทีมงานมีน้องๆทีมงานคอยให้ให้อ่า อธิบายได้แล้วถ้าถามอะไรตอบได้หมดนะครับ ตอบทุกข้อซักถาม
หรือหรืออย่างนี้ก็ได้พี่แป๊ะถ้าแบบว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ มิวเอ็กซ์ ใช่ไหมฮะแต่ว่ามีอาชีพที่ไม่ค่อยชัดเจนมากนัก
อืม อืม
มีอาชีพที่อ๋อไม่มีหลักฐานทางด้าน การทำไฟแนนซ์ก็สามารถปรึกษาเราได้เลยเนาะ
อืม ปรึกษาได้ครับ
เรามีแนวทางมีหนทางที่จะช่วยทำไฟแนนซ์ให้ใช่ไหมฮะ
มีทางช่วยใช่ครับ ครับ
เราสามารถช่วยแนะนำได้ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ครับ ตอบได้หมดฮะไม่ต้องนั่นเลยฮะคุยได้ทุกเรื่องเราช่วยนะฮะช่วยทุกเคส
ต้องต้องบอกอย่างนี้พี่แป๊ะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน
อ่าใช่ครับที่เขาพูดพูดกันนะฮะแต่ของเราของจริงนะช่วยจริง
อ่า <laughs> ครับผม
ๆลูกค้าบางรายก็ไม่เข้าใจว่าต้องไปเซ็นที่บ้านได้ไหมก็มีถาม
ใช่ใช่เพราะบางรายมาเนี่ยอย่างพี่น้ำตาลเนี่ยมาจากระยองใช่ไหม
พวก ต่างจังหวัดนะฮะ อ่าใช่
ถามพี่น้ำตาลได้เลยเพราะพี่น้ำตาลไม่ได้มาหาเราที่กรุงเทพนะ
อ่า ใช่
มาคือมาวันรับรถเลยใช่ไหมพี่ป๊ะ
ใช่ครับ
อืม
จองเอ่อจองก็โอนออนไลน์เข้ามาเขาเข้าบัญชีบริษัท แล้วก็ Finance Marketing นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปเซ็นที่ที่บ้านเลย
ครับ ครับ
พอเซ็นเสร็จผลผ่านรอรถพอรถได้ปุ๊บโอนเงินใช่ไหมฮะแล้วก็มาจากระยอง
ใช่ ใช่
คันที่แปดสิบหกอะฮะมาออกรถที่นี่ที่ฟาร์ม
แล้วเนี่ยแล้วอย่างเนี้ยกรณีที่เราจะไปส่งที่ลพบุรีวันพรุ่งนี้พอลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับเราก็นำรถไปส่งให้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ถึงหัวกระไดบ้านเลยครับ
โอ้
<laughs> พรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> พูดง่ายๆครับ พูดง่ายๆเลยครับลูกค้าเนี่ยรออยู่บ้านรับรถได้เลย
ใช่
อืม
อ่าแล้วเวลารถที่ไปส่งเนี่ยที่ขับไปส่วนมากน้าแป๊ะจะขับเอง มั่นใจและปลอดภัยแน่นอนครับ ค่อยๆขับนะฮะพอดีเลิกเอ่อของพี่ท็อปนี่ก่อนบ่ายโมง อ่าเดี๋ยวอาทิตย์
อาจารย์ลูกค้าถามอ่ะ สนใจขับสามแต่ยังไม่สรุป เอ้ยสนใจสามคันแต่ยังไม่สรุปว่าจะเอาขับสองหรือขับสี่
อ๋อสวัสดีครับพี่สมชัยฮะเดี๋ยวไว้ inbox คุยกันได้นะฮะเดี๋ยวถามเดี๋ยวบอกให้ได้ให้ ก็คือ สามพัน ยังไม่สรุปว่าขับสองหรือสี่แล้วดูเป็นสีอะไรแจ้งหน่อยก็ดีนะฮะแล้วก็พร้อมชุดแต่ Ultimate ที่นะแป๊ะเคยทำคลิปลงไปนะฮะถ่ายคุณต๊อกนะฮะถ้าเป็นของ Ultimate จะเป็นสเกิร์ตหน้าหลัง นี่พาไปดูอีกทีก็ได้
นี่รถค่ะ
ไม่รู้ รถรถอ่ะ รถอ๋อชัยพฤกษ์ราชเอ่อชัยพฤกษ์ นี่ฮะ อันนี้สเกิร์ตหน้านะฮะถ้าของ Ultimate มีสเกิร์ตหน้ากับหลัง อันนี้หน้านะครับเดี๋ยว
พอใส่แล้วดูหรูขึ้นเนาะสวย
สวยไหมครับ อันนี้สเกิร์ตหน้านะเข้ารูปเลยฮะอันนี้ by Ultimate อันนี้สเกิร์ตหลัง ไม่ได้ยินเลย ปิดเสียงนานแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยินเสียงไหมครับโทษนะครับ เสียงหายครับนะอ๋อโอเคคุณอนุรักษ์เสียงมาแล้วนะฮะ
เสียงมาไหมฮะ
เฮ้ยทำไมหมด
แบตหมดป่ะพี่
เปิดเสียงดูดิ เปิดเสียงเครื่องชัดดู เพิ่มเสียง
มันบอกว่าแกปิดเสียงอยู่อะ เอ้า
ตอนแรกได้ยินไหม
นี่นะครับ
ได้ยินไหมครับฝากด้วยนะครับ เสียงหายครับได้ยินแล้วครับอ๋อ ตอนแรกก็ได้ยินนะฮะโทษทีนะครับ
โอเคได้ยินแล้วครับลูกค้าโอเคครับ
อ๋อเมื่อกี้มือไปโดน
มือไปโดนนะ
ได้ยินเลย มือไปโดน บอกเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้า
โอเคครับเดี๋ยวลูกค้าน่าจะใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันยังไงพี่โจ
ยัง
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ลูกค้าก่อน
ยังเอาบ้านลูกค้าก่อน
เดี๋ยวแฟนเขา
<laughs>
ฝั่งไหนฝั่งไหน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่อุ้ยครับ
เออสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อุ้ย สวัสดีครับ
จะให้ให้ตอบตามตรงใช่ไหมฮะ
เออครับ
ว่าพบพบพี่แป๊ะที่ไหน
ได้ครับ
โอเค
ตอบอันนี้อันนี้ขออนุญาตนะครับ เหน็บไว้หน่อย <laughs> ไมค์ครับจะได้ได้ยินเสียงงานหล่อเห็นพี่อุ้ยชอบร้องเพลงด้วย
เอ่อ
อ่า
อันนี้เลยที่กล้องตรงนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่เขาจะร้องให้ฟังใช่ไหม
<laughs> เออรถเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยน้องอธิบายหมดแล้ว
เรียบร้อยเข้าใจแล้ว
รถถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากครับ
ถูกใจมาก
ผมเป็นครอบครัวอีซูซุมาตั้งนานแล้วฮะ
อ๋อฮะดีใจครับ
ตั้งแต่สมัยผมอายุเท่าไหร่ สามสิบห้าออกมาทำธุรกิจใหม่ๆผมว่าซื้อคันแรกก็อีซูซุ
อืม
ซื้อสีนี้เลย คันคันแรกของผมอ่ะก็คือสีนี้เลย
อืม หมอชอบสีนี้เลย
ชอบสีนี้ แล้วก็จากจากนั้นก็ผมว่าใช้อีซูซุมาเรื่อยๆ
อ๋อครับ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆมีรุ่นใหม่ออกมาผมว่าเปลี่ยนมีรุ่นใหม่ออกมาผมว่าเปลี่ยน
อืมเจอเจอน้าแป๊ะที่ไหนนะครับ
เอ่อ มิวเอ็ก เอ่อคันที่ขับ
Family Club อ๋อครับ
ก็
ลูกชายก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน
แบบนี้ครับอาใช่ครับ
วันนี้อันนั้นลูกชายคนโตใช่ไหมฮะ
คนโตฮะคนโตคน
พอดีติดงานวันนี้
วันนี้ติดงานไม่ได้มาไปทำธุระ
อ๋อเอ่อของพี่บ้านอยู่แถวไหนนะครับ
บ้านผมอยู่เอ่อฝั่งธนฮะเอ่อท่าพระ
ฝั่งธน อ๋อแต่มานี่ก็สะดวกนะฮะ
สะดวกมาก
ข้ามมาก็ถึงเลย
ผมที่ทำงานผมอยู่ประตูน้ำ
ทำธุรกิจที่ประตูน้ำอ๋อ
ประตูน้ำผมไปไปมามาอยู่แล้วเส้นนี้
ไปมา อยู่ตึกใบหยกใช่ไหมฮะ
เวลามาส่ง ใช่ครับเวลามาส่งของผมก็จะมาส่งอยู่แถวเนี้ย
อ๋อ
ส่งขนส่งเยอะแยะเลยแถวนี้
อ๋ออ๋อที่ส่งไปต่างจังหวัด
ใช่ครับ
เออดีขอให้ค้าขายดีๆนะครับฝากธุรกิจกับเพื่อนๆได้นะครับอันนี้นะไปยิงไปที่อ่าสดไปที่
โอเค อ๋อ
บี เอ็กซ์ Family Club Thailand แล้วก็ Facebook นะไป
อ๋อผมผมทำเสื้อผ้านะฮะพวกเอ่อกางเกงยีนเสื้อยีนถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับร้าน G จี
อ่า ฝาก
เซเว่น ประตูน้ำ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า สาม ห้า ห้า หกครับ
เดี๋ยวอุ้ยใจดีครับ <laughs> ช่วยๆกันครับ
โอเคครับ
เฮียอุ้ยก็ทำออนไลน์เหมือนกันมั้ย
เดี๋ยวมีอะไร อ๋อมีครับ
มีครับ
มี
ฮะยังไง
เดี๋ยวถ้าถ้า
ยังไงขอบคุณมากนะครับ
ครับเดี๋ยวมีคันต่อไปพี่
แล้วการบริการของน้าแป๊ะเป็นไง
บริการดีแล้วก็ take care ดีเป็นกันเอง มีอะไรผมว่าจะกลับมาใหม่
อ๋อ ยังไงนะแป๊ะและทีมงานน้องๆนะฮะแล้วฟาร์มนะแป๊ะขอบคุณมากๆครับ
โอเค โอเคครับยินดี
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะฮะ
ได้
โพสท่ากับเฮียอุ้ยหน่อยครับ <laughs> ดีใจครับ เดี๋ยวทานอาหารร่วมกันนะครับขอบคุณนะเฮีย
โอเค
เดี๋ยวถ่ายรูปกันครับครับ อ่าวันนี้มาหน้าเดี๋ยวมาหน้ารถหน่อยลูก ตรงนี้ก็ได้ แดดร้อนไหม <laughs> ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเอ่อคลิปนี้เดี๋ยวเอ่อไลฟ์นี้เดี๋ยวนะแป๊ะ ลาไปก่อนนะฮะไว้เอ่อพบกันไลฟ์หน้านะอันนี้คันที่ แปดสิบเจ็ดครับฝากติดตามนะแป๊ะต่อไปพรุ่งนี้ไปลพบุรีนะครับ
เวลาล็อกล็อกเอง
ฝากด้วยนะครับ มีอะไรทักหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับ
กดค้างไว้เลยกดทีเดียว
น้องๆทีมงานมาช่วยอีกทีมนะฮะเดี๋ยวจะได้ไลฟ์กันต่อขอบคุณครับสวัสดีครับ
เรากดทีเดียวก็